วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคำนวณสมการเคมีกันนักเรียน ลองดูโจทย์ข้อที่ สาม ดังนี้ ถ่านโค้กประกอบด้วยธาตุคาร์บอน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยมวล จงหามวลถ่านโค้กที่ใช้ในการทำปฏิกิริยาพอดีกับ ซี ยู โอ จำนวน หนึ่งจุดศูนย์ ตัน ดังสมการ Copper ทู Oxide ทำปฏิกิริยากับ C ได้ผลิตภัณฑ์เป็นโลหะคอปเปอร์ และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ นักเรียนลองเขียนสมการและดุลดู
ตามสมการออกซิเจนอะตอมทางขวามือเท่ากับ สอง ก็ดุลอะตอมออกซิเจนทางซ้ายให้เท่ากัน โดยเติม สอง หน้า ซี ยู โอ ครับ จากนั้นดุลอะตอม Cu โดยการเติม สอง หน้า Cu ทางขวามือ ก็จะได้สมการที่ดุล
เก่งมากเลยทุกคน ดูตัวอย่างเพื่อนด้วย โดยเฉพาะนักเรียนที่ชอบขอไปทำกิจกรรมในเวลาเรียน เรามาดูวิธีการกัน ขั้นตอนที่ หนึ่ง หามวลของคาร์บอนที่ทำปฏิกิริยาพอดีกับ ซี ยู โอ หนึ่ง ตัน จากสมการเคมี ซี ยู โอ สอง โมลทำปฏิกิริยาพอดีกับ C หนึ่ง โมล แปลงเป็นมวลคือ ซี ยู โอ สองคูณเจ็ดสิบเก้าจุดห้า ทำปฏิกิริยาพอดีกับ C หนึ่งคูณสิบสอง ดังนั้น ซี ยู โอ หนึ่ง ตัน คิดแล้วจะต้องใช้คาร์บอน ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้าห้า ตัน นักเรียนก็นำคาร์บอนจำนวนนี้ไปหาปริมาณถ่านโค้กขั้นตอนที่ สอง ขั้นตอนที่ สอง หามวลของถ่านโค้กที่ต้องมีคาร์บอน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยมวล โดยเทียบดังนี้ คาร์บอน เก้าสิบห้า อยู่ในถ่านโค้ก ร้อย ดังนั้น คาร์บอน ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า ตัน คำนวณแล้วจะอยู่ในถ่านโค้กเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเก้าห้า ตัน หรือ เจ็ดสิบเก้าจุดห้า กิโลกรัม นักเรียนพอจะเข้าใจเปล่า
เข้าใจแล้วครับ เคมีไม่เห็นจะยากเลย